รถกระบะ4ประตูเข้ามาใหม่ไมล์น้อยด้วยค่ะคุณพี่ขาคันนี้เลขไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 1.9Z ตัว X Series ของ Rare Item แน่นอนค่ะคุณพี่สภาพรถนางฟ้าสุดๆเลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์เอารถเข้าใหม่มานำเสนอและเลขไมล์น้อยด้วยสภาพรถสวยมากเลยค่ะคุณพี่ นี่เลยด้านหลังของกางเต็นท์นะคะ เป็น Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ X Series เครื่องยนต์ 1.9 ค่ะคุณพี่ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ ปี 2021 และเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้น รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 789,000 บาท ตกผ่อนเดือนละ 13,000 นิดๆเองค่ะคุณพี่สภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันเลยว่าได้อะไรจากตรงนี้มาบ้างนะคะ อันนี้คือรถยังไม่ทำการปรับสภาพนะ หนูแค่ล้างทำแบบว่าทำความสะอาดให้ดูแบบว้าวๆมาเลยนะ อันนี้คุณพี่ได้เห็นรถสภาพจริงของเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ลูกกลมๆแบบนี้ไฟ daytime มีมาให้พร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้ครบค่ะคุณพี่ชุดแต่งรอบคันเดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะคุณพี่ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าตัว X Series นะคะจะได้โลโก้แดงๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้านะคะเป็นเขี้ยวคว่ำแบบนี้ค่ะ เป็นสีแดงนะคุณพี่หล่อมากพร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิกนี่ไม่มีลอกล่อนเลยสภาพสติกเกอร์กริบเลยนะคะ สีขาวมุกโทนนี้ปีใหม่ค่ะ คุณพี่จะเป็นโทนขาวสว่างเลยนะคะคุณพี่รอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มีเลยป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะคุณพี่คะและให้ดูค่ะคุณพี่ล้อแม็กนะคะของปี 21 ค่ะคุณพี่สวยมากๆเลย เป็นแม็กสีดำนะ ดีไซน์ล้อแม็กคือหล่อมากนะคะคุณพี่คะเดี๋ยวให้ดูตัวโช้คด้านในนะคะ โช้คด้านในตรงนี้นะคะ คุณพี่คะของเดิมแท้จากศูนย์ค่ะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่พ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ถึงแม้เป็นป้ายชลบุรีค่ะ ไม่ใช่รถที่วิ่งเลียบทะเลมานะ ไม่มีตัวสนิมเลยนะคะคุณพี่ค่ะกริบมากคันนี้หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะคุณพี่ที่เปิดประตูตรงนี้นะคะมีตัว smart keyless ให้ด้วยนะคะเป็นปลดล็อกล็อกรถได้จากประตูนะคะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูนะคะโครงสร้างรอบๆคันตรงนี้นะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูด้านหน้าทางฝั่งซ้ายค่ะคุณพี่ค่ะตัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะขายค่ะ คุณพี่สภาพเดิมนะ จุด mark QC ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะไม่มีการแกะนะคุณพี่ค่ะของเดิมเลย ไม่มีรอยทำสีด้วยนะคะสีเขาจะเรียบๆเลยค่ะพี่ถ้าทำสีมาสีมันจะสากนะ ให้ดูนะคะ ตัวน็อตตรงนี้คุณพี่ ถ้าจะทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีเดิมนะคะส่วนมากรถการผลิตทุกคันนะคะจะเป็นการชุบมากกว่าไม่มีการพ่นสีนะ เห็นไหมคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไขเลยค่ะคุณพี่จุด mark เดิมแท้หมดเลยนะคะคุณพี่ให้ดูทางประตูทางด้านซ้ายมือด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านในเนี่ยตัวน็อตเขาจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ อันนี้เป็นของเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาค่ะ จุด mark ตรง บานพับประตูก็ของเดิมนะคะคุณพี่จากโรงงานเลยว่าตัวน็อตของเราไม่มีการแกะนะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนและชุดแต่งของเขามีมาให้ของเดิมจากศูนย์คุณพี่เห็น sport bar ไหม sport bar มีมาให้ครบสภาพสวยเลยไม่มีรอยขูดนะคะไม่มีรอยถลอกหรือทำสีใหม่เลยนะคะคุณพี่สวยมากๆไฟด้านท้ายกรอบไฟใสแจ๋วของเดิมแท้จาก Isuzu นะคะเป็นแบบ LED ด้วยจัดทรงแบบหล่อมาให้เรียบร้อยนะคะสติกเกอร์ลายกราฟิกด้านหลังเนี่ยมีมาให้ครบนะพร้อมกล้องถอยนะมีกล้องถอยหน้าจอมีแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะโอ้โหออปชั่นแบบจัดเต็มเลยกางเต็นท์ให้ดูนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังค่ะคุณพี่สภาพ เหมือนไม่มีการขนของเลยคุณพี่ใหม่กิฟเลยนะคะแม็กไลเนอร์มีมาให้พร้อมนะคะคุณพี่ขารับประกันด้านหลังไม่มีการชนพี่ดูจากนี่จุดเป็น arc ตรงนี้นะคะถ้ามีการทำสีก็จะเห็นเป็นรอยเคลื่อนของตัวสีนะตัวนี้สีเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่สภาพเดิมของเขาเลยนี่ ฝั่งด้านนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ คมกริบทุกตัวค่ะคุณพี่ขา ของเดิมหมดนะโอ้โหสวยเลยคันนี้น่าใช้มากคุณพี่และบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยขนาดนี้นะอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะฝั่งทางด้านขวานะตรงนี้ค่ะคุณพี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีเห็นไหมคะประตูไม่มีการเปลี่ยนเส้นสายที่เขาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะไม่มีรอยเคลื่อนเลยนะสีก็สวยรอยสีก็ไม่ต้องเก็บค่ะคุณพี่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคุณพี่ให้ดูโครงสร้างทางประตูทางฝั่งด้านหลังทางขวามือตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตเนี่ยคมกริบชัดเจนนะคะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไขนะคุณพี่เห็นไหมฝั่งด้านนี้นะกิ๊บเหมือนกันเหมือนทางฝั่งนู้นเลยภายในค่ะคุณพี่ดีไซน์สปอร์ตสุดๆเลยนะคะได้เป็นเบาะสีดำนะคะเดินตะเข็บด้ายแดงด้วยเบาะเป็น bucket seat ทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังเลยนะคะคุณพี่หลังคงหลังคานะคุณพี่คะเห็นไหม ไมล์กริบรอยขีดข่วนไม่มีรอยเจิมไม่มีค่ะคุณพี่นี่สวยเลยนะคะคุณพี่แอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตอีกด้วยนะคะคุณพี่คะโอ้โหสวยพยงพยางมีมาให้ครบแล้วนะคะคุณพี่มาทางฝั่งประตูคนขับทางด้านนี้ นี่นะคะแผงประตูด้านข้างนะคะเป็นบุ soft นุ่มนะคะเดินตะเข็บด้ายแดงแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะดีไซน์สปอร์ตสุดๆนะคะกระจกทางฝั่งคนขับเปิดแบบออโต้นะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านี่ตรงนี้เลยนะคะให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะทางฝั่งคนขับทางด้านนี้นะคะไม่มีรอยแกะไขค่ะของเดิมแท้จากศูนย์เลยนะคะคุณพี่ไม่มีรอยทำสีเลยคุณพี่เห็นไหมแบบชัดเลยค่ะพี่เหมือนคุณพี่ได้มาดูรถตัวจริงนะคะที่เพชรยนต์เลยนะคะภายในนะเบาะด้านหน้านะคะเป็นเบาะแบบโอบรัดตัวหนูนึกว่าเป็นเบาะ stream เกมค่ะคุณพี่สวยๆเลยนะคะถ้าเป็นปี 2021 ตรงกลางเนี่ยเป็นตัว Coolmax ด้วยนะคะเบาะ Coolmax ดีไม่เก็บความร้อนค่ะคุณพี่เวลารถจอดตากแดดตรงนี้ก็จะไม่ร้อนนะด้านหลังนะคะหัวเบาะก็เป็นโลโก้ X Series แบบนี้คุณพี่หล่อมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะหนูให้ดูนะคะพวงมาลัยนะคะได้เป็น multifunction นะคะมี Cruise Control ให้แล้วด้วยนะคะคุณพี่ค่ะโลโก้สีแดงดีไซน์สวยเลยนะคะพร้อมหน้าจอ touch screen ค่ะคุณพี่จอใหญ่ๆเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้นะคะตัวแอร์นะคะเป็นแอร์แบบอนาล็อกค่ะคุณพี่กริบกิฟเลยนะคะหัวเกียร์ตรงนี้ได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะคุณพี่สภาพสวยน่าใช้มากเลยนะคะคุณพี่นี่แล้วก็กุญแจจะเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นตัว Z ค่ะคุณพี่ก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะคะนี่เดี๋ยวกางเต็นท์จะสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์นะคะ ตรงนี้ ได้เป็นระบบ Engine Push Start ค่ะคุณพี่เบาะปรับ manual นะ นี่ แล้วคุณพี่ อันนี้ นะมันจะไม่เห็นนอกจากว่าหนูจะปิดประตูรถโอเคนี่มาแล้วเลขใหม่ ไมล์ 40,000 กิโลของแท้ค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะคะคุณพี่หน้าปัดหน้าจอได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะตัวนี้สามารถปรับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะความสูงต่ำปรับระดับได้เลยนะคะป้องกันการลื่นไถลนะคะ start stop มีมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเก็บเหรียญเก็บบัตรนะคะคุณพี่แล้วก็ที่วางแก้วน้ำเป็นแบบ built-in แบบนี้เลยนี่เห็นไหมสวยๆเลยค่ะคุณพี่เดี๋ยวกางเต็นท์เปิดให้ดูเก๊ะด้านหน้ามี2เก๊ะนะ ก็คู่มือศูนย์อะไรเนี่ย ครบแน่นอนนะคะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะหนูชอบมากถ้าเป็นของแบรนด์อีซูซุส่วนมากเขาจะมีกล่องที่เก็บของตรงนี้เผื่อพี่ใส่เครื่องรางของขลังไงคะนี่ค่ะวางโดยไม่ต้องเกะกะเลยอยู่ตรงนี้นะคะคุณพี่คะถุงเถิงอะไรตรงนี้นี่กระจกสองหน้าบานใหญ่อย่างนี้เลยมีไฟให้ด้วยนะคะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เหมือนกันก็ยังไม่ได้ดึงออกนะคะคุณพี่คะใหม่กิฟเลยนะคุณพี่หูรถน่าใช้มากคุณพี่ตกผ่อนเดือนละ 13,000 รู้ว่าคุ้มนะได้กระบะปกติป้ายแดงเนี่ยตอนนี้ราคากระบะแตะล้านแล้วนะคุณพี่กว่าจะได้สภาพนี้นี่หายากมากนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กิฟเหมือนรอบคันไหม มาไปดูเลย นี่ ชึบโอ้โห สภาพเครื่องพี่ขาใหม่กิฟเลยคันนี้นางฟ้าสุดๆเลยนะคะนี่ดูตัวเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องแบบนี้นะบอกเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 แน่นอนค่ะคุณพี่ฝาครอบเครื่องแบบอย่างใหม่สภาพเครื่องของเดิมเลขโค้ดเครื่องนะคะตรงตามเล่มแน่นอนค่ะสภาพเครื่องรอยน้ำมันรอยคราบสนิมไม่มีนะคะตัวของเหลวเนี่ยค่ะคุณพี่ยังเต็มๆเลยนะคะคุณพี่ขาไม่มีลดลงเลยนะคะแล้วก็ตัวน้ำหล่อเย็นตรงนี้ก็ยังเต็มแม็กอยู่เลยค่ะคุณพี่ขาเห็นไหม เดี๋ยวกางเต็นท์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะคะคุณพี่ตรวจเช็คระบบของเหลวให้นะคะตัวนี้จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะคะแบตเตอรี่นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดหมดอายุนะหนูเปลี่ยนให้ลูกใหม่ด้วยค่ะคุณพี่เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาดูโครงสร้างทางด้านหน้าเอ๊ะน้องกางเต็นท์มีรอยทำมาไหมฝากระโปรงมีพ่นสีไหมพี่ดูได้เลยนี่ลูดให้ดูเลยไม่มีรอยพ่นสีนะตัวน็อตนะตำแหน่งเดิมไม่มีรอยแกะค่ะจุดเนี่ยเม็ดนะการผลิตเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะนี่ไม่มีรอยสีย่นเลยนะคุณพี่อุปกรณ์โครงสร้างเดิมคานเดิมๆค่ะไม่มีการเปลี่ยนนะคะคุณพี่ค่ะกรอบไฟเดิมแท้นะคะต้องเป็นไทยโคยโตเป็นทั้งของโตโยต้าแล้วก็อีซูซุเลยเนี่ยของเดิมไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนรับประกันคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวค่ะคุณพี่ค่ะแผ่นเพจอะไรนี่อยู่ครบเลยนะคะตรงตามตำแหน่งทุกตัวเลยตัวน็อตตรงเนี้ยแม้แต่จุดตรงเนี้ยรายละเอียดก็เป็นของเดิมหมดเลยไม่มีรอยพ่นทำสีนะคุณพี่เห็นไหม ใหม่มากนะ เหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งขวามือค่ะ ก็ไม่มีรอยแกะไขนะ จุด mark QC เนี่ยก็ยังอยู่ครบเลย ฝากระโปรงด้านหน้ารถคันนี้เป็นปี 2021 ใช้งาน 3 ปีค่ะคุณพี่ ไม่เสื่อมแน่นอน ซีลตรงนี้นะ ยังคืนสภาพเดิมนะคะ ไม่เสื่อมไม่แข็งค่ะคุณพี่นี่ยางใช้ปกติเลย แผงกันความร้อนด้านหน้าใหม่กริบค่ะคุณพี่ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องหรือรอยแบบว่าบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลย สภาพสวยมากๆเลย ขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะคุณพี่คันนี้นะเป็น Isuzu D-Max 4 ประตูเกียร์ออโต้ 1.9 Z X Series ปี 2021 เลขไมล์ 40,000 กิโล ราคาตั้งขายที่ 789,000 ตกผ่อนเดือนละ 13,000 นิดๆค่ะ เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ได้นะคะทักเข้ามาสอบถามตรงช่องทางด้านล่างนี้ได้ก่อนว่า พี่มีประวัติเครดิตผ่อนนี่นี่นี่พี่อยากฟรีดาวน์ได้ไหมพี่อยากจะซื้อคันเนี้ยพี่ถูกใจคันเนี้ยติดต่อตรงนี้มาได้เลย แอดมินหนูรอตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะคุณพี่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปหน้านะ มีรถสวยๆอะไรมาอัปเดตนะ รอชมกางเต็นท์ได้เลยนะคะ วันนี้กางเต็นท์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย